สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสินค้าของ Doctor Green นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยร้อนมากนะคะ ในปัญหาของเรื่องน้ำเนี่ยก็อาจจะมีเป็นน้ำเค็มนะคะ น้ำกร่อยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ต้องแนะนำเป็นรุ่น Kent Grand Plus ตัวนี้นะคะ ซึ่งกรองได้อย่างสะอาดนะคะถึง เจ็ด ขั้นตอนนะคะ มี ยู วี อยู่ในถังนะคะ แล้วก็อยู่ในตัวเครื่องอีกด้วยนะคะ การออกแบบดีไซน์เนี่ยก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะคะ ดูจากภาพด้านหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานเป็นพวก เอ็น เอส เอฟ นะคะ แล้วก็ตัว ดับเบิลยู คิว เอ อีกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มความมั่นใจนะคะ ให้กับผู้บริโภคอีกด้วยนะคะ ว่าเครื่องกรองน้ำ Kent Grand Plus ตัวนี้นะคะ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ แถมตัวนี้นะคะก็ ยังเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ระบบ RO หรือว่าการกรองด้วย Reverse Osmosis นะคะ ใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นกระบวนการกรองนะคะด้วย RO บวก ยู เอฟ นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งค่า TDS ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับการกักเก็บแร่ธาตุธรรมชาตินะคะ ที่จำเป็นต่อในน้ำนะคะทำให้น้ำเนี่ยบริสุทธิ์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับแสง ยู วี นะคะ ที่อยู่ในตัวถังอีกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการทำให้น้ำบริสุทธิ์นะคะ โดยมีการกำจัดแบคทีเรียนะคะ ไวรัสสารเคมีนะคะ ที่เจือปนที่มากับน้ำนะคะ ด้วยไส้กรองนะคะที่ถึง เจ็ด ขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องแบคทีเรียนะคะ พวกซีสตะกันตะกองนะคะ กรองได้อย่างสะอาดแน่นอนนะคะ แล้วก็มี ยู วี นะคะที่ช่วยในการยับยั้งนะคะ การเจริญเติบโตของพวกแบคทีเรียนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็แนะนำนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ย ก็ยังมีเป็นเทคโนโลยีนะคะ ประหยัดน้ำนะคะ ตัว Kent Grand Plus ตัวนี้นะคะ ซึ่งมีกระบวนการที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ เมื่อเอ่อเพื่อทำให้น้ำเนี่ยบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนน้ำที่เอ่อน้ำทิ้งนะคะ ก็จะถูกเก็บไว้ในแทงแยกต่างหากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่ามีเทคโนโลยีนะคะที่รักษาแร่ธาตุที่จำเป็นอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งอยากจะซื้อนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Doctor Green นะคะ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยก็จะเป็น S I D R G R E E N นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำรุ่น Kent Grand Plus ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ